สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะพบกับแม่เตี้ยคือเก่าค่ะ กับช่องอีสานออนไลน์ค่ะ มื้อนี้นะคะ บรรยากาศวันหยุดเหมือนเดิมแม่เตี้ยพามาชมสวนนะคะ อากาศแบบว่าเย็นๆเนาะค่ะช่วงนี้เนาะบรรยากาศแบบได้ยินเสียงธนูวาวนะคะ ได้ยินบอลมแบบเย็นสบายๆให้เบิ่งบรรยากาศด้านหลังแม่เตี้ยนะคะ เขียวขจีเลยไปด้วยพืชผักนะคะต่างๆนะคะ โอ้โห ช่วงนี้แบบว่าอากาศก็ดีนะคะมื้อวานมื้อก่อนมีฝนปรอยๆนะคะทำให้ผักของเราเขียวชอุ่มเหมือนด้านหลังแม่เตี้ยนี่เลยนะคะ ให้เบิ่งความแบบผักงามนะคะ เลยพามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะโอ้ออนซอนหลายเด้อ กับบรรยากาศนะคะ จะถึงปีใหม่แล้วเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้เนาะหลายๆบริษัทนะคะโรงงานหลายๆหม่องกะเริ่มที่จะปิดแล้วนะคะ มีแต่คนแบบเดินทางมาเนาะมาเยี่ยมยามนะคะบ้านเฮาเนาะว่าบรรยากาศตอนนี้เป็นจั่งใดนะคะ และก็ระมัดระวังด้วยในเรื่องของโควิดนะคะ ยิ่งช่วงนี้เนาะมีสายพันธุ์ใหม่นะคะ เป็นโอไมครอนนะคะจั่งใดกับพี่น้องระวังด้วยนะคะ ดูแลเจ้าของนำในการเดินทางนะคะ มื้อนี้พามาชมบรรยากาศสุขใจสุขใจที่ท้องทุ่งนานะคะ เป็นจั่งใดพี่น้องบรรยากาศนี่พาให้เบิ่งเลยทีเดียวนะคะ 360 องศานะจ๊ะ แดดกำลังพระอาทิตย์กำลังตกดินนะคะ ตะเว็นตกดินเนาะแม่เตี้ยพามาเบิ่งบรรยากาศด้านหลังนะคะ ให้เบิ่งเลยวิ่งวะ <laughs> บรรยากาศท้องทุ่งนาจ้า ให้พี่น้องชมสวนเนาะ นี่ผักของเรานะคะ บะเขือเทศกำลังเป็นดอกเด้อพี่น้องกำลังงาม อีกจักหน่อยก็สิได้กินหน่วยละล่ะเนาะ บักฮุ่งบักฮุ่งปีนี้บักฮุ่งหลายเด้อ ผักงามๆนะคะ ลมนี่บ่ต้องเว้าถึงเด้อพี่น้องเด้อลมดีขนาดเนาะค่ะ นี่ค่ะ บักแข้งขมมะแว้งนะคะ ผักคุณยายกะหล่ำดอกนะคะ สวยงามมากๆ ผักปลอดสารพิษนะคะ อันนี้ผักกำลังปลูกใหม่เด้อพี่น้อง อึบ ให้เบิ่ง ขึ้นช่ายจ้า ปลูกใส่ล้อรถเนาะ อันนี้ก็สะระแหน่งามเด้อพี่น้อง เข้ามาชมอีกหนึ่งสวนนะคะ เป็นสวนบักเขือแล้วก็สวนกล้วยเด้อพี่น้อง นี่หม้องนี้คุณยายเพิ่นหว่านเบี้ยผักไว้เนาะ เดี๋ยวก็จะแบ่งไปปลูกนะคะ อีกหนึ่งมุมค่ะพี่น้อง ตรงนี้เนาะค่ะ เป็นกล้วยของเรา มองไปทางไหนก็เจอแต่เครือกล้วยด้วยจ้ะ นี่เครือหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง พูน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 อีกเครือหนึ่งพูนค่ะพูน วดอีกเครือหนึ่งเนาะ ตรงนี้เป็น บ้านสวนนิดนึงนะคะ <laughs> เนี่ย ขึ้นช่ายเด้อจ้ะหน่อกล้วยไผอยากได้ก็มาเอาเด้อ นี่เป็นเบี้ยผักใหญ่เราแบ่งมาปลูกเนาะค่ะ นี่เรามีแบบ กระถางเนาะค่ะเฮ็ดจากยางรถเก่านะคะ แล้วก็เอามาทำเป็นอะแดปมาปลูกต้นไม้ปลูกผักนะคะ ให้พี่น้องเบิ่ง ต้นนี้คือบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเด้อพี่น้อง ใส่ขี้งัวเนาะ <laughs> ใส่ขี้ไก่นะคะ มูลสัตว์ล้วนๆนะคะ แม่เตี้ยพามาชมบรรยากาศยามแลงนะคะ ลมหนาวว่อยๆเด้อพี่น้อง จะถึงปีใหม่แล้วนะคะ ก็จะบรรยากาศแบบลม ลมรับปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เรามีทุกอย่างนะคะ พืชผักสวนครัว โอ้ย ตะเว็นงามแฮงพี่น้อง ตะเว็นสิตกดินนะคะ เบื้องนั่นก็สิเป็นสำนักงานอีสานออนไลน์ <laughs> เป็นที่ชุมนุมกินส้มตำนะคะ ยามเที่ยงๆบ่ายๆเนาะ ของแก๊งสาวๆนะคะ สาวน้อยสาวใหญ่เนาะ มีหยังก็จะมาสู่กินอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ มีแพลนว่าสิ้นปีนี้สิมาเข้าดาวน์อยู่นี่ว่าซั่นนะคะ เรียนเชิญนะคะ ใครที่ อยากสิมาแบบปาร์ตี้นะคะ <laughs> ปาร์ตี้น้ำหวานนะคะ มุมเดิมๆเนาะ แต่แม่เตี้ยมักเด้ มันสวยงาม ช่วงนี้กำลังฮิตนะคะ ปลูกแบบไม้สีไม้ประดับต่างๆนะคะ คุณยายก็สิหามาปลูกเด้อพี่น้อง อยู่ไสมีเนาะ เซาะแสวงหาเด้อค่ะนี่ มาปลูกเนาะ จักต้นหยังเป็นต้นหยังแน่ คือไม่ได้ซื้อนะคะ บ่ได้ซื้อเลย ก็สิหามาปลูกจั่งซี้ล่ะผู้เฒ่าเนาะ ปลูกให้ลูกหลานเบิ่งเนาะค่ะ โอ้ย ตะเว็นสิตกดินแล้วพี่น้อง สวยงามมากๆ ต้นนี้ก็งามเด้ เพราะเป็นต้นคริสต์มาสเนาะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ แม่เตี้ยพาชมสวนนะคะ หม่องแม่เตี้ยนั่งนี่สิให้เบิ่ง อ่ะ หม่องนั่ง ก็คือจะเป็นขอนไม้นะคะ พอนะคะ เราก็สิเอามาเฮ็ดแบบว่าที่นั่งเนาะค่ะ เป็นแบบธรรมชาติธรรมชาติเนาะ บางที่อาจจะแบบทาแลกทาหยังซี้นะคะ ตอนนี้คือแบบให้นำธรรมชาติไปก่อนนะคะ ลมแบบลมว่อยๆนะคะ เป็นจั่งใดพี่น้องคะ มักบ่คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เป็นคลิปของวันหยุดเนาะ อันบ่ได้ใส่ขาตั้งกล้องเลยก็สิสั่นแน่นะคะ เป็นคลิปสั้นๆวันหยุดให้พี่น้องชมบรรยากาศยามแลงนะคะ รดน้ำผักรดน้ำต้นไม้นะคะก็ให้เบิ่งกันเนาะพาชมสวนผักผู้ใดที่บ่มีผักกินเด้อมาเอาเด้อนะคะ อยู่สวนแม่เตี้ยนะคะ คุณยายปลูกแบบปลอดสารพิษนะคะ ยังไงถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เตี้ยนะคะ และก็ช่องอีสานออนไลน์นะคะ ทางเพจ Facebook นะคะกับอีสานออนไลน์เช่นเดียวกันบ่ค่อยได้ลงคลิปด้วยพี่น้อง อยากการอยากงานนะคะ ปีใหม่นี่ก็สิบ่ได้หยุดเด้ ทำงานไม่มีวันหยุดแล้วนะคะ <laughs> หลังปีใหม่พุ่นละนะคะสิได้เจอกันเนาะ ปีใหม่นี้นะคะแม่เตี้ยขออนุญาตนะคะ ขออวยพรให้กับพี่น้องทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ ชีวิตการงานครอบครัวและความรักนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแม่เตี้ยต้องลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ